ความเคารพศรัทธาแล้วก็มากราบไหว้สักการะบูชาเยี่ยมเยือนท่านอยู่เป็นประจำในคราวที่ท่านอาพาธหรือในคราวที่วาระสำคัญต่างๆนะคะ ดังนั้นวันนี้อาจารย์เองก็ได้ถือเป็นนิหมายนิมิตหมายอันมงคลที่นำพาร่างสังขารของอาจารย์เนี่ยได้รักษาศีลอุโบสถวันนี้นะคะแล้วก็ได้มาบูชาบุคคลที่ควรบูชาเริ่มต้นจากพระพุทธเจ้าก่อนเลย พระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็พระอรหันต์ทั้งหมด และอาจารย์ก็ได้บูชาพระ เ, เรียกว่าอธิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เป็นพระสงฆ์นะคะที่ได้มรณภาพไปแล้วนั้นนะคะ ทางวัดบูรพารามก็ได้รวบรวมอธิธาตุนั้นทั้งหมดในประเทศไทยมารวมอยู่ที่นี่นะคะเป็น มหาเจดีย์นะคะที่สำหรับบรรจุแล้วก็ให้ผู้คนได้มากราบไหว้บูชาสักการะอธิษฐานจิต ถือว่าเป็นบุญใหญ่วาสนาใหญ่บารมีใหญ่ว่าครั้งหนึ่งตนเองได้มาสักการะบูชาในที่อันเป็นมงคลนะคะในช่วงอายุอันเป็นมงคลของตนเอง และก็เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าบุญกุศลอันเกิดจากการบูชาสักการะบุญกุศลอันเกิดจากการมาทำทาน และบุญกุศลอันเกิดจากการรักษาศีลและก็บำเพ็ญเพียรภาวนานี้นะคะเราท่านทั้งหลายก็จะ ประสบความอัศจรรย์แล้วก็ บารมีปาฏิหาริย์นะคะที่จะนำพาให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็ได้ในสิ่งที่ตนเองพึงปรารถนาพึงถึงพึงอยู่ เพราะอาจารย์เชื่อได้แน่นอนว่าถ้าเราเป็นคนมีบุญ นะคะเราจะตก ที่ใดก็ตามก็จะไม่เป็นคนลำบากนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะมีอยู่มีกินมีใช้มีอาศัยมีความมั่นคงในที่นั้นๆนะคะอันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะคะอยู่ที่ใดก็มีความสุขความเจริญในที่นั้นๆนะคะดังนั้นขออนุโมทนานะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ